สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A Alfa Cactus นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดอกเก๋งจีนนะครับ กับยิมโนแม่ลูกดกนะครับ วันนี้บานสามดอกเลยนะครับ ยิมโนแม่ลูกดกนะครับ ดอกสีขาวนะครับ สามดอกเลยนะครับ เขาจะแตกออกมาจากหน่อนะครับ หรือลูกของเขานะครับ ออกมาโคนหน่อเลยนะครับ ออกมาจากโคนหน่อทั้งสามหน่อเลยนะครับ เขาไม่ได้แตกจากตุ่มหนามนะครับ ตุ่มหนามจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ แตกมาจากด้านล่างเลยนะครับ อาจจะแตกมาจากตุ่มหนามของต้นแม่เองนะครับ ดูไม่ออกนะครับ น่าจะออกจากตุ่มหนามของต้นแม่เองนะครับ ต้นก่อนบานไม่พร้อมกันนะครับ บานแค่ดอกเดียวนะครับ ต้นนี้บานพร้อมกันสามดอกเลยนะครับ ต้นนี้จะเป็นคนละต้นกับต้นที่เคยลงคลิปไปนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นเก๋งจีนนะครับ สงสัยจะจะเริ่ม เขาจะเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่า กลีบดอกได้งอไปด้านล่างแล้วนะครับ ดอกก็สวยดีนะครับ กิ่งก็ จะหลุดง่ายเหมือนกันนะครับ ติด จับโยกดู ก็จะหลุดง่ายเหมือนกันนะครับ คอนเลย อีกต้นหนึ่งก็กำลังจะออกนะครับ มี กิ่งจีนก็ยังมีไม่กี่กระถางนะครับ ยังมีไม่เยอะนะครับ ส่วน อันนี้ก็เป็น มังกรดอกแดงนะครับ อันนี้ก็เป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ มีสองดอกนะครับ ส่วนต้นนี้ก็กำลังจะบานแล้วนะครับ เป็นดอกโดนัทนะครับ มังกรดอกแดงก็ดอกก็โรยไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ